แต่ราคามันสูงเกิน
อืมนี่มันเป็นสืบสานวัฒนธรรมประเพณีเข้าเลยเนาะ
มันเป็นมานานแล้ว
โอ้โหสืบทอดกันมายาวไกลนะ
สืบทอดมานาน
อืม
นานมากเลย
โอ้
แต่ก่อนทำไม้ไผ่อะ
อ๋อประกอบได้ไข่เหรอครับ
แต่ก่อนทำไม้ไผ่
อ๋อ
ทำไม้ไผ่ไปเอามาเอามาตำ
ตำ
ตำด้วยมือแต่ก่อนตำด้วยมือ
อ๋อเดี๋ยว อ๋อเมื่อก่อนนี่ตำด้วยมือเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาทำอะไรบดครับ
เบิ่งนี่ แมน
อ๋อ
เดี๋ยวนี้มาทำเป็นท่อ พี วี ซี
มันง่ายกว่าไหมครับ
มันง่ายกว่า
ง่าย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 
อืม
แต่ไม่ไปนี่มันยากเอ๊ะมา
แต่ก่อนตำด้วยมือ
เหรอ
แต่ก่อนนะสมัยก่อนตำด้วยมือ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ไฮดรอลิก
ครับ
จุด อย่างเก่งก็ยี่สิบวิ ยี่สิบห้าวิสิบ
อ๋อมัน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 จะเร็วเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันขึ้นได้นานนะครับใช่
ได้นานกว่า
อ๋อมันแตกต่างกัน
ก็พัฒนามาเรื่อยๆ
ครับ โอ้ รุ่นใหม่แล้วน่ะ อืม
นี่ก็
ดีจริงๆเลยครับ
อืม
รุ่นหลังก็สืบทอดต่อต่อไปอะเนาะ อืม โอ้โฮ
เอ อ น้ำมันจะอยู่คล้ายๆกันเลย สี่
แต่ละบั้งละบั้งลงทุน สูงไหมครับ
ก็ประมาณอยู่ เกือบสี่พันบาท
เกือบสิบพันบาท
สี่พันห้าพันบาท
เบ็ดเสร็จสรุปว่าต่อต่อบั้งต่อบั้งอะเนาะ
บางตัว
อ๋อ
เพราะราคาซื้อเขาก็เจ็ดพัน
ครับผม
เจ็ดพันบาท
อืมถ้าซื้อเขาอะนะ
ครับ
นี่เราก็มามาทำเอง
ไม่ใช่เจ็ดพันบาทแม้ก็ว่าเขาจะ เขาจะล้างเอาไปอะไร
โอ้เหรอ
เออ
โอ้โฮสูงเหมือนกันเนาะ เจ็ดพัน
เกียร์หมดประมาณ สิบ สิบเจ็ดโลสิบแปดโล
ครับ
นี่ประสิวประมาณเจ็ดสิบแปดกิโล
อือบรรจุไปในนี่นะครับ
ครับ
อ๋อ โอ้เยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะเยอะ
ดินประสิวนี่เราปรุงเองหรือว่าเราเราซื้อเข้ามาครับ
ดินประสิวต้องมา มาบด
มาบดอีกทีหนึ่ง
มาบดอีกทีแล้วแต่ค่ายก็จะ ชอบขนาดไหน
อ๋อ
มีตะแกรงมีเบอร์หลายเบอร์แล้วก็แล้วแต่ค่าย
ครับผม
ถ่านก็เหมือนกันไม่เหมือนกันนะ ถ่านนี่ก็บางคนก็เอาไม้ ไม้กูบ้าง
อ๋อ
เออไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะ
อ๋อพระฐานนี่มีผลเหมือนกันเนาะครับเนาะ
มีผลมีผล
อย่างอย่าง
นี่ถ่าน ถ่านไม้มะขามเปียหมดเลย
นี่เหรอครับมะขามเปียกต้นแบบไหนครับยังไงต้นมะขาม
มันอยู่ในป่า
อ๋อในป่าเหรอ
ไอ้ต้นดอกขาวๆอ่ะ
โอ
ลูกกล้มๆเล็กๆอ่ะ ประมาณเท่านี้ก้อย
ครับเราต้องไปไปหามาแล้วก็
ต้องไปพยายามหาให้ได้มันมันมันจะเกือบจะหาไม่ได้เลยหายาก
โอ้เหรอครับ ปลูกก็ไม่ได้เนาะ
ปลูกไม่ได้
มันขึ้นในธรรมชาติเลย
มันธรรมชาติ
โอ้ โอ้โฮ ถ้าไม่ได้ถามนะไม่รู้หรอกว่าเคล็ดลับหรือวิธีต่างๆมันมีส่วนผสมอย่างงู้นงี้มาเพิ่มเติมเนาะ
หายาก อ่า ครับครับ
ถ้าถ่านบก
อ่า
ถ่านทั่ว ๆ ไปก็ใช้ไม่ได้
ไม่ได้
อ้อ เหรอ
ไม่ได้อีก
โอ้ ดีจังเลย งั้นสูตรผสมของเขาเนาะ
ส่วนผสมก็แล้วแต่ใครจะขึ้นตาชั่งแล้วก็แล้วแต่สูตรของใครของมัน
ครับผม อ๋อ เหรอ โอ้ ได้ความรู้จริง ๆ
เหล็กไขก็เหมือนกัน
ครับผม
ก็ แล้วแต่ใครจะใช้กี่เหล็กกี่เหล็ก
ครับ
ไขเข้าไป
ใส่ในเนี่ยนะครับ
ครับมันมีรูอยู่รูใหญ่อยู่ด้านนี้แล้วก็รูเล็กขึ้นมาเรื่อยๆเล็กขึ้นมาเรื่อย
อืม อ๋อ อา อัน อันนี้มันมีอะไรใส่ตรงนี้ด้วยครับ อย่างเงี้ย ก็คืออะไรแบบนี้
ๆใส่ลูกนี่เหรอ
ปะ อา ครับผม เนี่ย อย่างเงี้ย ลูก ลูก ลูกเขาเหรอ?
ลูกก็เป็นความมาตรฐานของแต่ละฐานที่จัดมาให้
อ๋อ
ความยาวก็ไม่ให้ไม่ต่ำกว่าแปดสิบ
อ้อ
ลูกนี้ไม่ให้ต่ำกว่าแปดสิบเซน
ครับผม นับจากนี่มาเนาะ
เออวัดจากนี้มาแปดสิบเซน
อ๋อ
ลูกสั้นก็อยู่ประมาณห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบเซน
อืม
แล้วก็เชื่อมจากนี้ไปก็ยี่สิบเซน
อืม โอ้โฮ ดีจังเลยเนาะ
รอบ
โอ้นะ <clears throat>
รอบอีกรอบนี้ก็ไม่ให้ต่ำกว่าห้าสิบห้า
อืม เป็นกฎเขาเลย
มันเป็นกฎเขามีกฎของเขาอยู่มัน
อ๋อ มิน่าเวลาเราเราไปลงทะเบียนเขาจะใช้วัดขนาดเนาะ
มีระเบียบของมัน เออต้องวัดขนาดวัดความยาว
อันนี้จะเริ่มไป ไปกี่โมงครับ คือไป ไป ไป ไปลงทะเบียนน่ะครับ
ลงแล้ว
ลงแล้วเหรอ
นี่นี่คือลงแล้ว
อ๋อ เหรอ
ลงทะเบียนแล้ว
อ๋อถึงจะ
นี่นี่ก็หมายความว่าลงทะเบียนแล้ว
อ๋อ เขาจะมี
มีเบอร์
อ๋อสัญลักษณ์
มีเจให้
อืม นี่ก็รอเวลาที่จะ
เออเราเวลา
อื้อฮือ
ก็ต้องไปทีละบ้างทีละบ้างล่างไปเรื่อยๆเรียงไปเรื่อยๆแล้วแต่เจ้าของบั้งไฟก็จะให้จุดตอนไหน
เรียงไปเนาะครับเนาะโอ้รอลุ้นนะ อ๋อ เขาจะประกาศเรียกเราไป
ไม่ เจ้าของบั้งไฟ
อ๋อ เจ้า เจ้า เจ้าของบั้งไฟ
เออที่เขาซื้อที่เขาสั่งอ่ะ
อ๋อ ที่เขาสั่ง อ๋อ โอ้โฮ อันนี้ก็คือค่ายเทพไก่บินเนาะ
ครับนี่ความยาว
โอ้ ครับ
ความยาวก็ไม่ไม่ให้ต่ำกว่าร้อยแปด
มาตรฐานของเขาเนาะ
บ้างนี่
อ๋อจาก
ไม่ให้ต่ำกว่าร้อยแปดสิบเซน
ครับ โอ้โฮ มาตรฐานเป๊ะ ๆ ๆ เลยเนาะ
ครับเกินไม่เป็นไรแต่อย่าให้ต่ำ
ครับโอ้ แต่อย่าให้ต่ำกว่านั้น
ต่ำไม่ได้ต่ำได้เปรียบ
อ้าว เหรอ
ครับไม่ใช่ขี้เกียจเยอะจะได้นะ
อ๋อ
ขี้เกียจเยอะก็ไม่ได้ถ้าคนคนบางที่บ้านเบิดที่ว่าได้เยอะๆนั่นมันของเขามันความยาวมันแค่ร้อยเจ็ดสิบ
อืม โอ้โฮ
มันจะ
โอ้ ต้อง
ทำยาก
ต้องละเอียดทีเดียวเนาะครับเนาะ โอ้โฮ
มันเป็นความสามารถ
ครับ
เฉพาะแต่ละค่ายความสามารถไม่เหมือนกัน
ดีจังเลยเนาะครับเนาะ ทีม ทีมงานกี่คนครับทั้งหมดของ ของน้านะ
ทีมงานก็ประมาณเจ็ดแปดคน
เจ็ด คน โอ้ ดีจังเนาะครับเนาะ น่าไปไกลสุดที่ไหนบ้างที่เขายังอนุรักษ์แบบเรา เราอยู่ มีเขตไหนบ้างที่ยังสืบสานแบบนี้อยู่ครับ
ก็มีอยู่ ตอนนี้ยังเหลืออยู่บ้านขุมดิน
อยู่ไหนบ้านคุมดิน
บ้านขุมดินก็ถัดไปตรงนี้
โอ๊ย ก็ยังมีอยู่ประเพณีแบบนี้
มีมีอยู่
ครับ
มีบ้านขุมดินแล้วก็ มันก็ยังเหลือบ้านคอนี่แหละ
บ้านคอด
บ้านคอบ้านคอก็ยังมีมีปะปนท่อห้า
อ๋อ
ท่อห้าท่อหกอาจจะมีปน
ครับ
แต่แต่แต่เขามาเอามาท่อห้าท่อหกนี่ส่วนมากจะเป็นบั้งไฟถวาย แบบ
อืม
แก้บน
ครับ
เขาแก้บน
แก้บน
เออแก้บนมีแต่ไฟแก้บน
โอ
ก็น้องหล้วงก็มี
ครับ
น้องหลวงวันที่สิบหกก็มีอีก
โอ้เขต
ก็เป็นเป็นบั้งไฟท่อสามนี่แหละแล้วก็มีแก้บน ปะปนไป
อ๋อ อันนี้เรียกท่อ สาม ท่อ ห้า ครับ ท่อ
ท่อสาม
ท่อ สาม ถ้าท่อ ห้า ใหญ่กว่า ใหญ่กว่านี้ใช่ไหมครับโอ้
ใหญ่กว่า
เหรอครับ
เป็นห้านิ้วถ้านี่มันก็สามนิ้ว
โอ้ ครับ
แล้วสามนิ้วมันก็ก็อยู่ประมาณนี้
โอ้
พออัดเข้าไปมันก็จะใหญ่กว่า
อ๋อ
แรงอัด แรงอัดของไฮดรอลิกก็จะใหญ่
อืม โอ้โฮ ดีจังเลย ได้มาเจอน้าก็ได้ความรู้แบบนำไป ประดับความรู้ได้ดีทีเดียวเลย อุปกรณ์ต้องใช้ อันนี้ อันนี้ไม้ ไม้ไผ่ อันนี้ไม้ไผ่เนาะโอ้
ไม่ไผ่
เหลาได้สวย สวยงามมากเนาะ
ยากยาก
อืม เออ
หางนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ
เหรอครับ
ดัดมาแล้วก็ต้องมาต้มอีก
เออ ต้มอีกด้วยเหรอ
ต้มต้มก่อน
โอ้ โอ้
เอามาต้มก่อน
ครับ โอ้ แล้ว แล้วต้ม ต้มขนาดไหน เวลาเราต้มต้ม
ต้มทั้งหมดนี่แหละ
อ้าว เรา เรา เราต้มแล้วมีหม้อแบบไหนต้มครับ
ใส่ท่อ
ใส่ท่ออ๋อ
แป๊บ
ท่อแป๊บ
อ่า ท่อแบบท่อท่อใหญ่ๆอ่ะ
โอ้โฮ ครับ
ประมาณหกนิ้ว
อืม
แปดนิ้วนี่แหละเขาก็ยัดใส่ใส่เข้าไปในท่อแล้วต้ม
ต้องมาต้ม ต้มใช้เวลายาว ยาวนานไหมครับผม
นาน
นาน
ต้มจนสุก
จนสุกเลย โอ้
แล้วก็มาดัดมาให้ตรงให้อะไร
ครับผม แล้ว แล้วไปซื้อจากไหนหรือปลูกเอง ต้น ต้นไผ่นี่ครับ
ไปซื้อเขา
ซื้อ ต้องซื้อเขาด้วยนะ แสดงว่าคนที่ปลูกต้นไผ่
ถ้าคนคนไม่มีเวลาไปหาก็ไปซื้อเขาก็
เออ
สองร้อย สองร้อยถึงสามร้อย
ครับ โอ้โฮ เจ้า เจ้าของสวนไผ่ถ้าจะได้ตังค์ดีเนาะ
เราซื้อเขาก็ประมาณลำห้าสิบหกสิบบาท
ครับ อืม โอ้โฮ ขั้นตอนกว่าจะมาได้เสร็จต้องไปต้ม ต้องมา
ไม้ก็ต้องไม่เอาไม้แก่
แก่หนักก็ไม่ได้
แก่ก็ไม่ได้อ่อ้นก็ไม่ได้
โอ โอ้
ประมาณ ใบขิง
ครับผม ตอนใบขิง
เออเอาขึ้นไปก็แตกใบขิง
โอ้ ครับโอ้ต้องต้องเชี่ยวชาญมากเลยแบบว่าคน
เออเข้าใจต้องเข้าใจ
อยู่ทำตรงเนี้ยต้องเก่งต้องชำนาญต้องรอบรู้จริงๆนะครับถึงจะ เนาะ
นะครับ
โอ้ อย่างผมงูปลาปลาไม่เป็นหรอกเขาเข้าใจว่านึกว่าไปตัดตัดตัดก็ทำได้เลย
เสียดายเมื่อวานนึกว่าจะมาโอ้
โอ้ เหรอ
ไม่งั้นได้สวยๆไปเยอะเลย
นั่นน่ะสิครับ
เออ
โอ้
เออเสียดายผมผมก็บอกแล้วว่าน่าจะให้มา
โอ้โฮ สวยงามมาก เออผมลืมหรือไงไม่ได้โอเคท่านผู้ชม กำลังอัด ดินประสิว นะครับ อ๋อ
ตั้งแต่วันเที่ยง
อ๋อ
เมื่อวาน
อืม อันนี้มีสองสองบั้ง
มีสอง
ครับโอ้โฮเดี๋ยวรอดูเนาะ
ที่เขา
สวยทีเดียวเลยเดี๋ยวรอดู นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นใน ลำดับถัดไปนะครับ บั้งไฟโบราณท่านผู้ชมก็กำลัง เตรียมความพร้อมจะได้นำไปจุด ในเวลาต่อไป
หกสิบเมตร หาที่หาถึง ตามหาที่หา
เราก็ต้องวัดด้วยเนาะ
ในการหาที่หา
ครับ
พอดีครับ พอดีบ่เป็น สันแม่นหาบ่แต่บ่ผิดสันคือหาแต่ว่าลูกเหย้านี่ใหญ่ อะไรก็ ได้บ่ บอกว่ายันหายันไปแก่ไปแต่ไปแก่มันสิยาก
อ๋อ
อ๋อเหรอครับเป็นเคล็ดของเขาเนาะโอ้ดีจริงๆอ๋อขั้นตอนการ เอ่อประกอบบั้งไฟนี่ ละเอียดอ่อนทีเดียวท่านผู้ชม โอเคผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ สวัสดีครับ